สวัสดีครับ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหม ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ถ้าอย่างนั้นคุณจะต้องอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ SAP Business One เพิ่มเติมอย่างแน่นอนฉันสัญญา ฉันจะให้คุณเห็นภาพคร่าวๆของวิธีแก้ปัญหาและฉันจะอธิบายให้ง่ายที่สุด คุณอาจเคยได้ยินมาว่า SAP Business One เป็นโซลูชันที่ลงทุนไม่สูงในการจัดการธุรกิจทั้งหมดของคุณทั่วโลกในหลายภาษา ตั้งแต่การขายและความสัมพันธ์กับลูกค้าไปจนถึงการเงินและการดำเนินงาน ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงความยืดหยุ่นเพื่อปรับปรุงกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของคุณมากที่สุด ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าสิ่งนี้สามารถทำอะไรให้กับทีมขายของคุณในการทำงานประจำวันของพวกเขาได้ ดูการวิเคราะห์การขายเช่น คุณสามารถดูภาพรวมของกิจกรรมทางธุรกิจทั้งหมดของคุณในช่วงเวลาที่เลือก ดูอย่างหลังจากงานแสดงสินค้าที่สำคัญ ที่นี่ โอกาสในการขายและการสร้างใบเสนอราคาพร้อมกับคำสั่งซื้อขายที่จัดส่ง และใครในทีมของคุณเป็นผู้ปิดการขาย มาดูรายละเอียดกันดีกว่า รายงานดูไม่ดีเลย มีการบันทึกโอกาสในการขายจำนวนมาก แต่ไม่มีการส่งใบเสนอราคามากนักและมีคำสั่งซื้อน้อยมาก และมีลีดจำนวนมากแต่ขาดข้อมูลสำคัญ มาแก้ไขปัญหานี้กัน ในกิจกรรมถัดไปให้ใช้แอปสแกนการ์ดของ SAP Business One เพื่อบันทึกรายละเอียดทั้งหมดของลูกค้าเป้าหมายอย่างรวดเร็ว บอทของ SAP Business One จะเตือนตัวแทนฝ่ายขายให้ติดตามโอกาสในการขายหลังงานไม่นาน ใน SAP Business One ทุกอย่างเชื่อมต่อกัน คุณสามารถสร้างใบเสนอราคาสำหรับลูกค้าเป้าหมายได้โดยตรงจากกิจกรรมการติดตามผล และด้วยความสามารถในการเชื่อมต่อระหว่าง SAP Business One กับ Microsoft สามร้อยหกสิบ ทำให้ส่งอีเมลใบเสนอราคานี้ไปยังลีดโดยตรงได้อย่างง่ายดาย แน่นอนว่าคุณและทีมของคุณจะต้องการติดตามความคืบหน้า และไม่ใช่แค่เพราะความอยากรู้เท่านั้น แล้ว โบนัสของพวกเขาขึ้นอยู่กับมันใช่ไหม เรามาเปิดตัวแผนผังความสัมพันธ์ที่แสดงความคืบหน้าของข้อตกลงตั้งแต่ใบเสนอราคาไปจนถึงการชำระเงิน มันดูดีมาก ใบเสนอราคานี้ได้รับการออกใบแจ้งหนี้และชำระเงินแล้ว โบนัสได้ดำเนินการทันที หากคุณเป็นธุรกิจขนาดเล็กถึงขนาดกลางที่วางแผนจะเติบโต ก้าวถัดไปของคุณควรเป็น SAP Business One กระบวนการดำเนินการตามข้อมูลทันเวลาและขับเคลื่อนการเติบโตที่มีผลกำไร
ปรับปรุงกระ
เนื่องจากทุกธุรกิจมีความแตกต่างกัน SAP Business One จึงได้รับการออกแบบให้มีความยืดหยุ่นเพื่อให้เหมาะกับธุรกิจของคุณเช่นกัน